They call me a god. They call me.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเองเป็นเซลล์ ขออนุญาตเปลี่ยนสรรพนามกันนิดนึงนะครับ เป็นอัน Ventury นะฮะ ก็มีให้เลือกอยู่ สอง คันนะตอนนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง ราคาประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงเท่าไหร่ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์นี้ เครื่องยนต์นี้ เครื่องยนต์นี้เป็นยังไง และตัวรถหนึ่งคันมีอะไรให้ใส่มากับตัวรถบ้าง เดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วก็เปรียบเทียบนะฮะ ตีซะว่าเป็น วี เอส กับตัวป้ายแดงเลยก็ว่าได้ อันนี้เราก็ลองรับชมกันไปในคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันนะครับ ใครสนใจนะฮะ แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่ร้าน เรามีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้ฟรีทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะ เริ่มกันด้วยก่อน สำหรับเจ้าเบนซินด้วยก็แล้วกันนะครับ รถ Ventury เนี่ยมันเป็นตัวไฮเอทนะฮะ สำหรับในทรงแวนอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ในช่วงนี้ครับเราไม่ได้หวังว่าลูกค้าต้องออกใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างเดียว แต่เราขอให้ลูกค้าเนี่ยมองถึงในช่วงของภายภาคหน้า หรือว่าความกว้างที่มันจะออกไปด้านหน้าอีกเยอะ อย่างที่บอกว่าเราออกภายในเดือนนี้ขับฟรีในช่วงเทศกาล ตรงนี้คือมันเป็นตัว standard ที่เรามองเห็นได้เลยว่าสำหรับวันหยุดเนี่ยในช่วงท้ายปีปีใหม่ถือว่าเป็นวันหยุดที่เยอะที่สุด ถูกต้องใช่ไหมฮะ เพราะนั้นหลายคนเนี่ยก็กำลังหารถใช้งานอยู่ หรือว่าในอีกแบบหนึ่งครับ เราต้องการความเป็น Exclusive นะฮะสำหรับการใช้รถภายในครอบครัว ความเป็นส่วนตัวนะฮะไม่ไม่อึดอัดและก็ไม่แออัดจนเกินไป หรือถ้าเกิดอย่างในเชิงครอบครัวเนี่ยอันว่าตรงเนี้ยถือว่าเหมาะนะฮะสำหรับตัวนี้เริ่มกันด้วย สองจุดเจ็ด เบนซินก่อนเลยก็แล้วกันนะครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ การที่ซื้อ Ventury กับที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นั้น เรามีการรับประกันหลังการขายให้ เรารับประกันเครื่องเกียร์ครับ หก เดือน หนึ่งหมื่น โล แล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีก หนึ่ง ปีนะฮะสำหรับอย่างตัวด้านหน้ามีอะไรแตกต่างกันบ้างไหมเรามาเปิดดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะเรามาดูตัวใต้ฝากระโปรงหน้าสักนิดหนึ่งนะฮะฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวหม้อลมเบรกนะฮะเราเห็นปุ๊บเนี่ยอย่างแรกก็คือจะเป็นตัวแผงหลังคอนโซลด้านหน้าสติกเกอร์มอกนะครับสติกเกอร์บนฝากระโปรงนะฮะตัวรอยอาร์คโตโยต้า ใต้ฝากระโปรงด้านบน นี่คือชัดเจนนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยรถดูง่ายมากไม่จุกจิกและก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ แต่ ถ้าเกิดถามว่าเบนซินเนี่ยคุณลูกค้าให้ความสนใจกับตัวรุ่นนี้เยอะไหมถามกันในเรื่องตัวความเงียบเงียบมากแทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเครื่องยนต์เลยด้วยซ้ำถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดเบาะขึ้นมานะฮะคราวนี้ผมพามาดูฝั่งทางด้านนี้บ้างนะครับหลายคนเนี่ยจะสงสัยว่าเฮ้ยเบนซินเนี่ยตัวแรงม้ากับแรงบิดมันเยอะกว่าดีเซลหรือเปล่านะฮะสำหรับตัว สองจุดเจ็ด เบนซินคันนี้นะครับ สอง ที อาร์ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี แรงม้าสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะฮะสองร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเกียร์ออโต้แบบสี่ สปีดนะครับเครื่องเดิมๆครับไม่มีเสียกำลังอัดตัว ไอ ดี ไอเสียระบบต่างๆอะไรทุกอย่างพวกนี้คือเดิมทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเราดูจากตัวด้านนอกเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าคันนี้คือเบนซินคันนี้คือดีเซล ถ้าเกิดอย่างเราไม่ดูเป็นตัวหน้าเล่มเนี่ยเรามองแต่รูปลักษณ์ด้านนอกเนี่ยมันจะแยกไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะนั้นเนี่ยแผ่นเพจครับเสียเวลาเสียแรงเปิดดูตรงนี้สักนิดนึงเพื่อความชัดเจนว่ากับตัวในหน้าเล่มกับตัวรถตรงกันหรือไม่ง่ายๆแบบนี้เลยฮะง่ายๆแบบนี้เลยอย่างของอันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยอันนี้เราต้องดูเป็นตัวเบนซินไปด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูเปรียบเทียบกับตัวดีเซลเนี่ยคือมันจะได้ชัดเจนว่าเฮ้ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนอกจากในเรื่องตัวเครื่องยนต์ Venturi เนี่ยเบนซินจะมีแค่ตัว G เป็นตัวรุ่นเดียว ไม่มีตัว V ย้ำนะฮะตัว V ไม่มีเบนซินมีแต่ตัวดีเซลนะครับภายในนี่คือกว้างเลยนะฮะประตูสไลด์ซ้ายขวา หลายคนสับสนตรงนี้กันเยอะมันจะเป็นตัวประตูดูดไฟฟ้า ไม่ใช่เป็นตัวสไลด์ไฟฟ้า อันนี้คือดูดไฟฟ้านะครับเบาะเนี่ยถ้าเกิดเรานับด้านหน้าเนี่ยก็คือสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดที่นั่ง ตีซะว่าสิบสองที่นั่งได้ไหมได้เพราะว่าอะไรตัวตำแหน่งเบาะด้านหน้าเนี่ยเขาถอดตัวเบาะตรงกลางออกและเปลี่ยนเป็นตัวพี่ที่พักแขนแทนมันเลยเหลือตอนนี้คือเป็นตัวสิบเอ็ดที่นั่ง นะฮะรางสไลด์ขอบประตูสไลด์ด้านบนนะฮะสวยเลยซอกด้านนงด้านในนะครับทุกอย่างคือเนี้ยบหมดอย่างอีกแบบหนึ่งเนี่ยรถตู้ถ้าเกิดเราซื้อทั้งทีซื้อในสภาพที่ดีที่สุดถามว่าที่เรามีขายที่เดียวใช่ไหมเวนทูรี่ที่อื่นเขาอาจจะมีครับเขาอาจจะมีเยอะกว่าเราเขาอาจจะมีน้อยกว่าเราหรือว่าเขาอาจจะมีมากกว่าเราเวนทูรี่เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ขายราคาที่ถูกที่สุดและเราก็ไม่ได้ขายราคาที่แพงที่สุดแต่ขอประทานโทษครับเราได้เวนทูรี่ที่ดีที่สุดมานะฮะดูด้านท้ายกันหน่อยฮะฝาท้ายนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็สำหรับตัวประตูด้านท้ายเนี่ยเปิดได้กว้างเลยนะสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยหัวไม่ชนนะฮะพอดีพอดีเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเบาะตอนหลังสุดเนี่ยมันจะเป็นตัวสี่พนักพิงหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ สามารถพับเก็บได้เหมือน Innova และ Fortuner เป็นตัวพับแยกนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นตัวเบาะติดกันถ้าเกิดเราเทียบเนี่ยก็คือจะเป็นติดกันแค่สองหรือว่าแบบนี้เรียกว่าห้าสิบต่อห้าสิบนะฮะส่วนสำหรับที่เหลืออื่นๆนะครับมันจะมีการติดอยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องตัวออปชั่นแต่ก็เข้าใจนะถ้าเกิดอย่างบางคนซื้อรถในราคาล้านสามล้านสี่แต่ต้องการออปชั่นที่เพียงพอต่อการใช้งานเนี่ยหรือว่าต้องการเสพออปชั่นเยอะๆเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องตัวการใช้งาน และความอเนกประสงค์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือว่าจะเป็นวันหยุดหรือว่าหน้าหน้าเทศกาลไหนก็ตามแบบนี้คือจบมากกว่านะฮะคันนี้คือตัวเบนซินเดี๋ยวราคาเราค่อยมาสรุปกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะฮะตัดมาครับดีเซลอันขออนุญาตพาเดินเข้าดูฝั่งนี้และอ้อมไปด้านหน้าเพราะว่าตรงนี้เปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูแล้วนะฮะอย่างตัวดีเซลเนี่ยเหมือนกันสำหรับตอนท้ายถ้าเกิดไม่ได้พับจะเป็นตัวเบาะทรงประมาณนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ ตัวล็อกนะครับพื้นเนี่ยจะเป็นตัวพื้นแบบธรรมดาคันเมื่อกี้จะเป็นตัวพื้นพรมกระดุมเม็ดเล็กนะฮะม่านบังแดดกระจกทุกบานมีให้ครบอย่างคันเบนซินที่เราดูมาเมื่อกี้นี้ไม่ได้มีตัวม่านบังแดดมาให้แต่ถามว่าติดตั้งเพิ่มได้ไหมสามารถทำได้ นะครับก็ เหมือนกันเกือบทุกประการเหมือนกันถกเกือบทุกประการเลยถ้าเกิดเราดูอย่างตัวด้านข้างมาไล่มาดูตัวด้านท้ายหรือว่าจะเป็นภายในห้องโดยสารเหมือนกันแทบทุกประการแต่ไม่เป็นไรฮะเราลองมาดูด้านฝั่งนี้กันอีกสักนิดนึงแล้วก็อีกอย่างลูกค้าจะถามเรื่องตรงนี้เยอะถังแก๊สขนาดเล็กเนี่ยสำหรับรถตู้เนี่ยควรมีไหมมีก็ดีครับดีกว่าไม่มีอยากได้ไหมเดี๋ยวอันแถมให้นะฮะส่วนคันนี้เนี่ยภายในจะมีเป็นตัวเก๊ะกั้นคอนโซลนะฮะก็คือตัวนี้นะครับถามว่าตัวนี้มันเป็นแบบตะขอล็อกหรือว่าเป็นแบบไหนกันแน่เป็นแบบตีนตุ๊กแกครับคือมันจะเป็นตัวเชือกร้อยผ่านรูที่มันมีขอเกี่ยวกับตัวเบาะด้านหลังแล้วก็ตีนตุ๊กแกแปะอีกทีหนึ่งอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับเบาะทั้งหมดนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองที่นั่งเหมือนกันนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวช่วงในท้ายคลิปอาจจะมีในเรื่องตัวการสรุปป้ายฟ้าแต่ถ้าเกิดอย่างพวก Ventury เนี่ยมีโอกาสที่จะทำป้ายเหลืองไหมน้อยมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตีซะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะสภาพภายในตัวบอดี้ด้านนอกทุกอย่างคือเหมือนกันหมดแล้วก็ตัวประตูดูดไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับฟงฟิล์มอะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวฟิล์มดำแต่อย่างที่บอกนะฮะดีเซลเนี่ยมันจะมีตัวม่านบังแดดตรงกระจกทุกบานแต่เบนซินยังไม่ได้มีการติดตั้งและใส่มาให้ถ้าเกิดถามว่าเราสามารถทำให้กับลูกค้าได้ไหมในเรื่องตรงนี้จิ๊บจอยฮะอันบอกแบบนี้ได้เลยว่าจิ๊บจอยนะครับดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยครับสำหรับใน รุ่นที่เป็นดีเซลเนี่ยเราก็จะทราบรหัสตัวนี้กันดี นั่นก็จะเป็นตัวรหัส หนึ่ง เค ดี สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซี ซี ดี โฟร์ ดี Common Rail นะฮะ สิบหก วาล์วเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ แรงม้าสูงสุดนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตร หนึ่งพันสองร้อย รอบถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที เกียร์ธรรมดาเป็นแบบ สี่ สปีด Venturi ทั้งเบนซินและก็ดีเซล ความจุถังน้ำมันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ลิตร และทั้งหมดนะฮะจะได้รับมาตรฐานไอเสียยูโรโฟร์ด้วย นี่แหละครับนะฮะตัวมาตรฐานไอเสียยูโรโฟร์เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เหมือนกัน เหมือนเดิมครับ เราดูจากตัวบอดี้ด้านนอกเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าคันนี้เบนซินหรือว่าดีเซล เสียเวลาเปิดตรงนี้นิดนึงครับ เสียเวลายกเบาะขึ้นนิดนึงฮะ มันได้เพื่อความถูกต้อง มันได้เพื่อความชัวร์ มันได้เพื่อความชัดเจนนะครับ เพราะนั้นคุณลูกค้าครับแยกออกกันแล้วใช่ไหมว่าเบนซินดูตรงไหน ดีเซลดูตรงไหน อันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราดูกันเป็นถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ ทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล แต่เขาเนี่ยอันขออนุญาตอีกนิดนึง เปิดตัวฝากระโปรงด้านหน้าของดีเซลให้กับคุณลูกค้าได้ดูหน่อยนะฮะ เมื่อกี้ที่เราดูไปอะไรหายครับ ตรงนี้ไม่มีถ้าเกิดเป็นเบนซินถูกต้องใช่ไหมฮะ ส่วนอย่างตำแหน่งเดิมๆเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมด หม้อลมเบรกนะครับ ที่เติมหม้อน้ำที่เติมน้ำปัดน้ำฝนนะฮะ แผงหลังตัวคอนโซลหน้า แล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์บนฝากระโปรงนะครับ ตัวรอยเม็ดอาร์คโตโยต้าใต้ฝากระโปรงเหมือนกันหมดเลยนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดที่เราได้ Venturi มาเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ภาคภูมิใจมากๆตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองถึงในเรื่องตัวการเปรียบเทียบสำหรับราคาออกห้างป้ายแดงนะฮะ คันนี้ปี สิบเจ็ด หรือจะเป็นตัวปี สิบแปด นะครับ ตีซะว่าอายุรถเนี่ย ประมาณสัก สามถึงสี่ ปีแค่นั้นพอ ตัวนี้เป็นตัวปี สิบเจ็ด นะฮะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถอายุ ห้า ปี ดีเซลเป็นตัวปี สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อายุตัวรถ สี่ ปี เมื่อกี้เราเริ่มจากตัวเบนซินนะฮะ คันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงนะครับ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับที่ร้านเราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ สองจุดเจ็ด เบนซินคันนี้มาได้เลย เอาได้เลย จองได้จองได้เลย จัดไฟแนนซ์ได้จัดไฟแนนซ์เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยถึงคิวของตัวดีเซล ดีเซลเนี่ยออกห้างป้ายแดงราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท นี่คือตัวราคาล่าสุดนะฮะ เราลองดูว่าเป็นตัว เอ็ม วาย สิบแปด ก็ได้ ไม่เสียหายนะครับ แต่ของที่ร้านเราขายเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน จบเลยฮะ ถูกกว่า ประหยัดกว่า คุ้มกว่า และถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถ แบบนี้คือเราเข้าใจตรงกันอยู่แล้วทุกคน สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะฮะ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในโซนต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเกิดชอบสนใจหรือว่าดูเป็นตัวรุ่นนี้ไว้อยู่แล้ว รีบติดต่อเข้ามาได้เลย ของดีมีจำนวนจำกัด ของดีมีเข้ามาไม่มาก แต่ก็มีเหมือนกัน นะฮะยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็รถถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดป้ายฟงป้ายฟ้าอะไรพวกนี้ ถ้าเกิดอย่างตัวป้ายฟ้าเนี่ยถามว่าทำเป็นตัวป้ายเหลืองได้ไหม สำหรับ Ventury เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้มีความนิยมกันแต่ถ้าเกิด จำเป็น ที่ต้องทำเป็นตัวป้ายเหลืองจริงๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่ง ย้ำเลยนะฮะว่ามีไฟแนนซ์รองรับไม่ต้องห่วงสำหรับตรงนี้นะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็นเบนซินชอบแบบไหนสาวกรุ่นไหนถูกใจคันไหนติดต่อเข้ามาได้เลยไม่อยากให้พลาดรถสองคันนี้นะฮะสวยพร้อมใช้และก็รถ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากสำหรับตัวรถครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะครับน่าเหมาะสำหรับการใช้งานของคุณลูกค้าทุกคนนะฮะคลิปนี้ต้องขอฝากเจ้าสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกับอันใหม่อีกรอบหนึ่งสำหรับอัน Ventury ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ